สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ชีได้ไปซื้อของมา นานๆออกทีค่ะ ไม่ได้ออกข้างนอกเลย ก็จะอยู่แต่ข้างในนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะปฏิบัติอีกแค่2 เดือน อยู่ข้างในไม่เป็นไร แต่ก็จะดูแลสุขภาพด้วย ไปซื้อนมมา เขาบอกว่าให้เอามาไว้ข้างล่าง ยายเพ็ญไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมากมาย ซื้อของมาถุงหนึ่ง ซื้อมา กินเองค่ะ อาหารของเรา ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมากมาย เพราะว่ามัน ซื้อผลไม้ ซื้ออาหาร ทุกสิ่งทุกอย่างมากินเอง คราวนี้ก็อยู่ได้ นานเลยค่ะ คิดว่า2 เดือน เป็นอาหารแห้ง จะมาต้มเอามาใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำร้อน แล้วก็ กินกับนม อันนี้กินกับนม เนี่ยค่ะ แล้วก็ อันนี้กินกับโยเกิร์ตได้ กินกับนมก็ได้ <laughs> เพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ผลไม้ ยายเพ็ญชอบซื้อกีวี ซื้ออะโวคาโด นานเลยค่ะทีนี้ยายเพ็ญก็จะ เขียนชื่อค่ะ เขียนชื่อแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นตู้ใหญ่ มันอยู่ข้างล่างเป็นห้องใต้ดิน แต่ข้างบนน่ะเขาไม่ให้ใช้นั่นแหละ เขาบอกว่าให้เอามาไว้ข้างล่าง เดี๋ยวยายเพ็ญจะเขียนชื่อก่อน แล้วก็จะไปเก็บไว้ในตู้ หาปากกาก่อนค่ะ ปากกาเอามาเขียนชื่อตัวเอง เจอแล้ว <laughs> อันนี้นมเขียนแล้ว เขียนชื่อหมดเลย <laughs> ตลกค่ะ เป็นแม่ชีนี่ก็ตลกเหมือนกันชีวิตแม่ชี <laughs> เพราะว่ายายเพ็ญน่ะเป็นคนนิ่มเป็นคนหัวอ่อน ขี้เกียจที่จะไป ทะเลาะเบาะแว้งใครอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวดีกว่า ปฏิบัติธรรมไป แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ยุ่งมากมายไม่ได้ก็ค่ะ เป็นแม่ชีก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะคะเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะโคตรทดสอบทั้งนั้นเลยค่ะ จะเป็นแม่ชีหรือไม่แม่ชีก็ตามพูดไปแล้ว ที่ไหนก็เจอข้อทดสอบ อดทนไปด้วยกันค่ะ อดทนไปกับแม่ชีเพ็ญ <laughs> เดี๋ยวจะเอาของไปเก็บในตู้เย็นค่ะเพื่อนๆ